การเปลี่ยน Virtual Page Change Virtual Pages to Others ในหนึ่ง Workspace File ซึ่งเปรียบเสมือนหนังสือหนึ่งเล่มนั้น จะประกอบด้วย Virtual Page ทั้งหมด 20 หน้า ท่านสามารถเปลี่ยนหน้า Virtual Page จากหน้าหนึ่งไปอีกหน้าหนึ่งได้ โดยการกดปุ่ม F12 ที่คีย์บอร์ด หรือไปที่แถบ Toolbar คลิกปุ่ม Virtual Page by Virtual Page หรือเลือกปุ่ม Drop Down ด้านข้าง จะปรากฏหน้าต่าง Virtual Pages ทั้งหมดขึ้นมาให้ท่านเลือกหน้า Virtual Page ที่ต้องการ ท่านจะเห็นว่า Virtual Page ที่ถูกใช้งานหรือมีข้อมูลแสดงอยู่ จะมีแถบสีแดงพร้อมหมายเลขหรือตัวอักษรกำกับอยู่ และ Virtual Page ที่ยังว่างอยู่ จะมีแถบสีฟ้า พร้อมตัวเลขหรือตัวอักษร